Mg hs phev ราคาขาย หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านบาท กับ เอส ยู วี Plug-in Hybrid รุ่นใหม่ เตรียมเปิดตัววันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ Mg hs phev ราคาเท่าไหร่ อาจจะไม่ต้องลุ้นถึงวันเปิดตัว เพราะมีการเปิดเผยจาก Mg ว่าราคา Mg hs phev นั้นต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านบาทแน่นอน และสามารถสู้ได้ในกลุ่ม Compact เอส ยู วี เครื่องยนต์เบนซินที่ทำตลาดในตอนนี้ เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม Mg นำ Mg hs phev มาให้สื่อมวลชนกลุ่มเล็กๆได้สัมผัส พร้อมลองขับสั้นๆ ที่สนาม Mg Driving Experience Center ถนนศรีนครินทร์ และไม่ได้เปิดเผยข้อมูลในเชิงลึก และข้อมูลการตลาดเช่นเดียวกับ Mg hs phev ราคาจะเป็นเท่าไหร่ Mg hs phev เป็น เอส ยู วี Plug-in Hybrid ที่ประกอบในเมืองไทย ภายใต้แพ็กเกจส่งเสริมการลงทุนของ บี โอ ไอ พร้อมรับภาษีสรรพสามิต สี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนรถไฮบริดประกอบไทยของ Toyota Nissan Mercedes-Benz และ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซึ่งสองรายหลังใช้เทคโนโลยี Plug-in Hybrid สำหรับ Mg hs phev ทำตลาดในจีนใช้ชื่อ Mg ehs สเปคในจีนเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร เทอร์โบ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่วนพลังจากมอเตอร์ไฟฟ้ามีกำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า แรงบิด สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ประกบเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด ด้านแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน หก โมดูล วางเป็นรูปตัวทีบนพื้นห้องโดยสาร ความจุ สิบหกจุดหก กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง เมื่อชาร์จไฟเต็มรถสามารถวิ่งในโหมด อี วี ได้ระยะทาง เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร โดยที่เครื่องยนต์ไม่ทำงานเลย และโหมดนี้ใช้ความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าโหมดไฮบริด เครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าประสานการทำงานใช้ความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง Mg hs phev ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ซึ่งเตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ และเริ่มส่งมอบตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ